สวด สวดเลยครับบัด สวดโอ้ย ถือยิ่งครับถือยิ่ง ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ลูกอีสานบ้านๆ Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมกับพาพี่น้องนะครับมายกสะดุ้งปากท่อนะครับกะตอนนี้น้ำลดลงหลายแล้วนะครับ เขากะเขียวนะครับตอนนี้เขางามนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ กะเป็นท่อ ท่อที่ผมเคยมายกเนาะ ท่อเก่านะครับ ช่วงนี้ปลาก็จะไหลลงตามน้ำนะครับเพราะว่า หัวลม หัวลมออกนะครับบ้านผมเอิ้น อ่าเข้าหน้าหนาวนะครับก็เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับคลิปนี้ว่า ปลาจะลงหลายซ้ำใดนะครับ ก็เป็นปลาธรรมชาตินะครับพวกปลาขาวปลา กระดีนะครับ ก็ ปกติบ้านเฮาก็จะใส่ตรงเนาะแต่ว่าผมเอาสะดุ้งมายกเอาเนาะ เป็นปากท่อตรงนี้ก็เป็นหน้าเพื่อนละครับบ่เป็นหน้าผมดอก อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ ว่าจะได้หน่อยได้หลายซ้ำใดครับ ไปครับ ปาด อุ้ยไม่แล้วครับ ยามยามมีแต่ปลา ปลากระดีครับ ครับพี่น้อง ปลากระดีล้วนๆยกมันเลยครับแบบนี้ ปาด ปลากระดีครับ แล้วครับพี่น้องดูหมูนี่ เขาบ่ โอ้ย เขาเยอะครับบ่ไร ครับมาเมื่อนี้น้ำลดลงหลายนะครับ พ้นท่อแล้ว ปลาก็ยังลงเรื่อยๆนะครับเป็นปลาพวกปลากระดีคือเก่านะครับ ลงมาเรื่อยๆครับแบบนี้ ลมหนาวเริ่มมานะครับปลาก็เริ่ม จะลงนะครับเพราะว่าน้ำบริเวณนี้ถ้า ช่วงหนาเกี่ยวเขานะครับจะแห้งนะครับปลาก็จะลงตามคลองนะครับ ลงไปหาคลองหาห้วยนะครับ หม่องน้ำไหลนะครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับบนปลาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ยก โอ้ ลงไป โอ้ ครับ เที่ยวครับเที่ยว ยกครับยก ยก โอ้ย บอกแห้งบ่ได้ครับเดี๋ยวปลาตื่น ค่อย ต้องค่อยๆบอกเลยพี่น้อง ยกมือครับ โอ้ย หลายคือเก่า โอ้ยปลา นี่ครับ กำลังลง มาอีกแล้วครับ โอ้มาดุนตานี่ครับ มาดุนบาดนี้ ยกเบิ้งครับ สวด สวด โอ้โห สวดคือเก่าครับ เห็นแน่จักดอก เอา ยกเบิ้งแล้วครับ โอ้ยว่าเสียวเน้นๆ สวด สวดเลยครับบัดนี้ สวดโอ้ย สวด สวด สวดคือเก่า ยก สวด เลยบัน เดี๋ยวยกครับ ยกทันบ่ โอ้ย เต็มเลยพี่น้องโอ้ยสวดเขาวีวีฮ่าฮ่า บรรยากาศบ้านเฮาครับ โอ้พี่น้องคุณนะ นี่กล้องอ่ะปุยเห็นไหมครับ ผมจะเอาไป เสียบเบ็ดปลาตองไก่ครับ ยกมือเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แบบมีตัว หลอดนะครับ หลอด หลอด หลอดไปแล้ว <laughs> ปาดปลามุน มึงครับพี่น้องอู้ย หลายครับ ครับพี่น้อง ได้บ่หลายนะครับสะดุ้งเฮา เดี๋ยวผมจะเอาไปเสียบเบ็ดครับ ที่ยกได้เนาะบ่หลายครับเดี๋ยวเอาไปเสียบเบ็ดปลาตองกายครับ